สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาล้วงลึกสำนักสักยันต์ชื่อดัง แห่งอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ สำนักสักยันต์อาจารย์เอสเมตตามหานิยมนะครับก่อน เราจะมาดูว่าอาจารย์ไปเรียนจากใครเป็นใครมาจากไหนอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นใคร เป็นใคร
ผมอาจารย์เอสมหานิยมนะครับเริ่มแรกเดิมทีขอเท้าความหน่อยนะ
ครับ ครับ
ครับ ในต้นตระกูลผมเนี่ยเป็นหมอประจำหมู่บ้านนะครับ
เป็นหมอพื้นเป็นหมอยา
หมอยาหมอรักษากระดูก นะครับใครกระดูกแตกใครเป็นแผลงูสวัดไฟลามทุ่งต้องมาหาปู่ผม
ปู่ชื่ออะไร
ปู่คือหมอเอื้อนชุ่มชวย
หมอเอื้อนชุ่มชวย
นั่นแหละครับคือปู่ผมต้นตำรับของต้นตระกูลนะครับ
ครับ
ก็รักษาทุกโรคนะครับงูเห่าที่ว่า
งูเห่ากัด
กัดเน่าจนแผลเน่าเฟอะเนี่ยไปรักษาหมอโรงพยาบาลรักษาไม่หาย
ครับ
นะครับกลับมาหาปู่
ครับ ครับ
ปู่ก็จะรักษาให้หายทีนี้เราเนี่ยก็คุ้นเคยเกี่ยวกับศาสตร์พวกนี้
ครับ ครับ
สมัยเด็กๆเราก็จะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนจากปู่เป็นพ่อหรือมาอาจารย์เอสเลย
จากปู่มาพ่อ
พ่อชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนผมถามตรงๆเลย
อ่า พ่อชื่อพระมนัสพ่อเป็นพระ
<laughs> ตอนนี้ยังตอนนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
หลวงพ่อมนัส
ครับ
อยู่วัดไหน
อาอยู่วัดเขานางวัดเขากาญจนาเขต
ครับ
กาญจนบุรีเหล่าขวัญเป็นเจ้าวาดอยู่
ครับ แล้วก็ยังเป่าเปิดไหมปู่พ่อ
ไม่แล้วไม่ไม่สุขภาพไม่ค่อยดีครับเนี่ยหลวงพ่อ
อ่า ครับ ครับอ๋อ
องค์องค์ที่สอง อ่าองค์ที่สองก็
ครับ
ทีนี้ เราเนี่ย เห็นเห็นเหตุการณ์แบบนี้ จนเกิดความชอบ
ครับ ครับ
ก็แบบ แล้วก็ต้นตระกูลเนี่ยปู่ย่าตายายก็คือมีรอยสัก
อ่า
นะมีรอยสักมาเราก็จะเห็นเห็นพ่อเราก็สักนะครับ
ครับ
ก็เกิดความชอบก็เริ่มเริ่มศึกษาเริ่มศึกษาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถม
ครับ ครับ
ก็แอบ แอบไปสักน้ำมัน
ครับ
นั่นแหละ
อาจารย์ไปแอบแอบไปฝากคนอื่น
แอบแอบไปให้อาจารย์ฆราวาสสักให้
ครับ
นั่นแหละแต่สักน้ำมัน
ครับ
พอสักน้ำมันปุ๊บจนเราเรียนจบมสาม
ครับ
มสามก็ไปต่อโรงเรียนเทคนิคก็แอบเหมือนกันแอบไปสักสี
ครับ ครับ
แอบไปสักสีกับ
เป็นอาจารย์เรียนเทคนิคที่ไหนอ่างทองนี่หรอ
เทคนิคสุพรรณ
เทคนิคสุพรรณตรงนี้ใกล้สุพรรณ
ครับ ตรงนี้ใกล้สุพรรณเพราะว่าพื้นเพพ่อแม่ก็อยู่สุพรรณ
ครับผม ครับ
ครับตรงนี้เป็นที่พ่อ
ครับ
แต่ว่าแม่แม่อยู่สุพรรณนะครับก็ไปอยู่กับครอบครัวของแม่
ครับ ครับ
ทีนี้ เราก็ไปเริ่มไปสัก
ครับ
ไปสักอาจารย์ วาวอยุธยา
อาจารย์ดังๆตอนนั้นก็แสวงหา
ใช่ สักหมด
ครับ
อาจารย์ที่ไหนว่าดังๆเราไปหมด
ครับ
นะครับไปสักอาจารย์วาวอยุธยา อาจารย์ยศ อาจารย์ยศมาเมืองอยุธยา
ครับ
แล้วก็ตอนหลังนี่รู้สึกว่าจะเป็นหลวงพี่เลี้ยงมั้งหลวงพี่เลี้ยงมามาต่อจากอาจารย์ยศ
อ่า
อ่า หลวงพี่เลี้ยงก็ก็ไปสัก
ครับ
นะครับคือดังๆทุกสำนักในอยุธยาไปหมด
ครับอันนี้นี่มีลายยันต์เต็มตัวเลยเหรอ
เต็มเต็มเหมือนกัน
น้ำมันหรืออะไร
หมึกก็มี
หมึกก็มี
หมึกก็เต็มเหมือนกัน
พ่อมารู้ตอนไหนว่าลูกสักยันต์
บวช
บวช
ตอนบวช
ตอนบวชต้องปลงตอนพ่อมารู้ต้องมาปลงผมหน้า
ตอนบวชต้อง ใช่แต่พ่อเราก็เป็นเป็นพระ
ครับ เป็นพระแล้ว
อ่าเป็นพระก็เลยไม่ได้อะไรก็คือลูกชอบอ่าเราก็เริ่มก็ก็เริ่มศึกษาอักขระเลขยันต์
ครับ ครับ
จนไปฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์มอกคนแรกเลยอาจารย์สายฆราวาส
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ต้องบอกชื่อนิดอาจารย์มอกเป็นอาจารย์ใครเป็นอยู่ที่ไหน
อาจารย์มอกเนี่ย บ้านอยู่วัดแก้วกระจ่างเลยเลยที่ผมไปในประมาณ
ครับ
สี่ห้า กิโล
แสวงหาเนี่ยนะครับ
เป็นคนสอนผมเขียนอักขระ อ่าตั้งแต่กะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะไล่ไปยันจบ
ครับ
แกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ประสิทธิ์ก็เป็นฆราวาสแล้วก็เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อทองหยิบ
ครับ ครับ
หลวงพ่อทองหยิบเนี่ยก็อยู่วัดบ้านกลาง
ครับ
นะครับ ตรงนั้นขึ้นอำเภอโพธิ์ทองแล้วมั้งน่ะ
อาจารย์หลวงพ่อทองหยิบนี่เป็นอาจารย์สักยันต์เหรอ
ใช่ไหม แกวิชาคม วิชาคมแก
ตอนตอนนี้ยังอยู่ไหม
เสียไปแล้วครับมรณภาพไปเมื่อปีห้าห้าเก้า
เสียดายนะครับรู้จักอาจารย์ช้าไปนิดนึง
หลวงพ่อทองหยิบก็มี
อ่ะ
story เป็นอาจารย์ของอาจารย์เนนแอร์
อ่า
ที่ผมได้รับความเมตตาจากอาจารย์เนนแอร์เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นศิษย์รุ่นหลาน
เพราะ ของเอาหลวงพ่อทองทองหยิบ
ใช่ครับคือมันมี
ครับ
story กันมาไงพอเรามาเจออาจารย์แอร์อาจารย์เนนแอร์ก็เลยแบบเอ้ย
ครับ
ผมก็ลูกศิษย์หลวงพ่อทองหยิบ
ครับ
ก็เลยแบบ มีความเมตตาให้ผม
ครับ
นะครับ ก็เลยให้ผมเข้าไปช่วยงานบ้างนะครับเป็นบางครั้งบางคราว
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้ เราก็เริ่มศึกษามา จนได้บวชได้บวชก็ได้หลวงพ่อบุญมี
วัด
วัดม่วงขันเป็นพระเกจิดังที่สุดในยุคปีสี่เก้า
ครับ
ท่านจะเก่งเรื่องการเสกวัตถุมงคล
ครับ
นะครับผมก็ พ่อผมเนี่ย ได้วิชามา
ครับ
ก็มีหลักฐานในการ ถ่ายทอดวิชามา
ครับ
รูปบนนะครับรูปบนขวามือ
ครับผม
หลวงพ่อบุญมีเนี่ยท่านจะนั่งปกคู่กันกับหลวงพ่อรวย
ครับ
หลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนหลวงปู่ละเอียดเนี่ย
ครับผม
ในยุคยุคสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์
ครับ
ไล่มายันจนปีห้าแปด
ครับ
หลวงพ่อบุญมีสิ้น
ครับ
มรณภาพ นะครับ ก็เลยผมก็ช่วงที่ผมบวชเรียนอยู่ก็ได้ศึกษา
ครับ
ศึกษาวิชาการเสกวัตถุมงคล
ครับ
และหลวงพ่อบุญมีเนี่ยท่านมี story ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิม
ครับ
หนองโพ
ครับ
หลวงพ่อปานวัดบางน้ำโพ
ครับ
นะหลวงพ่อนุ่ม
ครับ
ที่สุดของเมืองอ่างทอง
ครับ
หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน
ครับ
หลวงพ่อพักวัดโบสถ์
ครับ
เบี้ยแก้ต้องยกให้สองท่านนี้
ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ไป
จากนั้นไปไปเรียน
จากนั้นก็เริ่มมา
เดี๋ยวอาจารย์เรียนกับพ่อไหม
เรียน
พ่อพ่อให้โดยตรงไหม
ใช่
ให้อะไรมาบ้างอาจารย์
ก็ให้วิชามนต์พระสัง
มนต์พระสัง
ครับมนต์พระสังที่เราใช้เสกสีผึ้ง
ครับ
ใช้เสกสีผึ้งใช้ทำวัตถุมงคล
ครับ
เป็นวิชาหลักของหลวงพ่อบุญมีเลย
ครับ
นั่นแหละ ที่ได้ท่านได้สืบทอดกันมา
เดี๋ยวก่อนอาจารย์พอเรียนจบแล้วเปิดสำนักหรือยังไง
ตอนนั้นผมเปิดแล้วนะ
เปิดสำนักตอนอายุเท่าไหร่
ยุคนั้นตั้งแต่ปีสี่ห้า ผมก็เปิดเป็นกระต๊อบเล็กๆริมบ่อปลาเมื่อก่อนตรงนี้เป็นบ่อปลา
สิ ครับ
นะสำนักก็อยู่ที่อยู่ตรงเนี้ย
เปิดเป็นเพิงกระต๊อบเล็ก
อ่าเป็นกระต๊อบเล็กๆแล้วก็สักเนี่ยชุดลองเข็มก็มี
ๆอ่า
อ่าชุดชุดลูกศิษย์ที่ลองเข็มที่บอกบอกว่ายุคต้นๆนะนะก็เลยมีลายหลายๆสำนักรวมกันอยู่ในตัวมันก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนักเพราะเป็น
ครับผม ครับ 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 ยังไม่ยังเพิ่งหัด
อ่านั่นแหละยังใช้เข็มมานั่งเลื่อยนั่งผ่าหมึกฝน
ครับ
อ่าผสมผสมว่าน
ตอนนั้นอาจารย์ใช้หมึกอะไร
หมึกจีน
หมึกจีน
เริ่มแรกเลยยุคแรกเลย
ครับ
หมึกจีนที่เป็นแท่ง ฝนกับเหล้าขาว
อาจารย์ ฝากฝากสักตอนเด็กสักให้พักพวกก่อนเลย
ใช่
อ่า
สักสักให้ว่าพวก
ครับ
แต่ก็ได้รับการเรียนมาจากอาจารย์อาจารย์มอกแล้วนะ
อาจารย์มอกเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เอารูปมาดูหน่อยอาจารย์มอกคนไหนนะครับ
ครับ ปัจจุบันท่านก็ยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่เหรอแต่ไม่ได้สักแล้ว
ก็ ส่วนใหญ่จะทำพิธีมากกว่าครับ
อาจารย์มอกอยู่อยู่เนี่ยนะแสวงหาเนี่ยนะ
เนี่ยครับนี่คนนี้คนนี้
นี่นะครับ
คนนี้คนแรก คนแรกที่สอนให้เรารู้จักนะรู้จัก
ครับผม
ตะคะคะคะงะไล่ไปสอนเขียนอักขระเลขยันต์
ครับผม
อันนี้คือลูกศิษย์สายตรง ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
ครับผม
หลวงพ่อทองหยิบ
ครับ
วัดบ้านกลางนะอาจารย์มอกเนี่ยแล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์อาจารย์ประสิทธิ์แกเป็นฆราวาสที่เก่งเสือสมิง
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็มา อาบน้ำมนต์
ครับ
วิชาอาบน้ำมนต์เนี่ยผมได้จากคนนี้
คนนี้ใครอ่ะ
คนนี้คืออาจารย์เจียวผลเพียร
อาจารย์เจียวผลเพียร
ใช่
เป็นเป็นใครครับคนนี้หรืออาบน้ำมนต์
คนนี้ก็เป็นฆราวาสเหมือนกัน
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ไหว แกก็เลยใครไปใครมาแกจะไล่มานี่หมด
จะไล่
เวลา
จะไล่มานี่หมด
ไล่มานี่มาอาบน้ำมนต์นี่นี่นู่นมึงไปหาอาจารย์เอสนู่น
ครับ
เขาทำไม่ไหวหอบเหนื่อย
อาจารย์เอสครับตอนเด็กๆเนี่ยคนเรียกอาจารย์เลยไหม
ไม่นะ
เขาเรียกอะไรพี่
เราก็ก็เรียกเอสธรรมดา
เออ
นั่นแหละเรียกเอสธรรมดา
ครับ มามามีคนมาเรียกอาจารย์ตอนไหนที่เป็นเฮ้ยต้องไปหา
แต่พอเราเริ่มเราเริ่มจับเข็มสักเนี่ยก็จะมีพรรคพวกกันเนี่ยก็เริ่มเรียกเรียกอาจารย์
ครับ ครับ
เริ่มเรียกอาจารย์กันมา
อาจารย์ตอนแรกๆเก็บตังค์เขาไหม
ไม่อ่ะสิบสองบาทค่าครู
สิบสองบาทครับ
สิบสองบาทแล้วก็แทงกันเพราะว่าใครมาก็นั่งฝนมึกเอา
ครับ
อ่าใครมาใครใครจะมาสักก็ฝนมึกเอา
ครับผม
นั่นแหละ ทีนี้วิชาหลักที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ก็จะมีของหลวงพ่อบุญมีนะเสกวัตถุมงคล
ครับ ครับ
วิชาอาบน้ำมนต์
ครับ
ของอาจารย์เจียว
ครับ
วิชาสักของอาจารย์มอก
ครับ
เนี่ยแหละครับที่ที่ใช้หลักๆอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับอาจารย์ครับ หลังจากมีฝีมือแล้วเริ่มประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดอยให้สวยงามยังไงครับ
ประดิษฐ์ประดอยก็ตามยุคตามสมัยไปเมืองนอกก็ไป
ครับ ไปไปมาแล้วเหรอ
ครับโอไปอยู่เมืองนอกมาเป็นสิบปี
ไปสักที่ไหน
อ่า ตะวันออกกลางก็ไปนะครับ
เฮ้ยไปสักให้คนไทยหรือคนแขก
คนไทยคนแขกสักหมดครับ
คนคนต่างประเทศเขาสัก
ครับ
เขาสักอะไรอาจารย์
ไทยแขก สักยันต์ เราจะแนะนำให้สักยันต์อย่างเดียว
ครับ
ไอ้สวยงามดอกมงดอกไม้เราไม่สักให้
ครับ
นั่นแหละทีนี้ก็ปากต่อปาก
อ่า
อยู่เมืองนอกเราไปทำงานด้วย
ครับ
ไปทำงานด้วยก็วันหยุดเราก็เปิดสัก
ครับ
บ้านแขกเขาจะหยุดทุกวันศุกร์
ครับ
วันวันซาร่าวันอะไรเขานะเขาจะหยุดทุกวันศุกร์
ครับผม
เย็นวันพฤหัสเนี่ยเรา ยันสว่าง
สักยันต์
สักสักกันอยู่ในตู้แอร์คอนเทนเนอร์สักกันยันสว่าง
ครับ
ยันไปยันเย็นวันศุกร์
ครับ
นอนปิดนอน ไปทำงานต่อ
อาจารย์ไปทำงานอะไรอยู่ที่ซาอุ
ผมเป็นช่างเชื่อม
อ่า
อ่าสมัยนั้นผมเป็นช่างเชื่อมท่อแก๊ส
ครับ
ท่อน้ำมัน
ครับ
ทำงานโรงกลั่นของเค
ครับ
เอ็น พี ซี
ครับ
ยักษ์ใหญ่ของตะวันออกกลาง
ครับ
นั่นแหละใหญ่สุดแล้วบริษัทเคเอ็น
ครับ
พี ซี เนี่ย
แล้วอาจารย์ปาเปิดสำนักเป็นเรื่องเป็นราวปีไหน
ก็เราก็เปิดจริงๆเลยนะ
ครับ
ก็เปิดมาตั้งแต่ปีสี่ห้าพอปีหนึ่งเรากลับมาบ้านเราก็มาสักคนที่บ้าน
ครับ ครับ
ไปนอกแล้วก็สักคนเมืองนอก
ครับ
นั่นแหละ ก็เริ่มเปิดเริ่มมาอยู่เงี้ยมาเรื่อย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 
ครับ
ครับ
อ่ะ อาจารย์ครับคนที่มาสักยันต์อายุสูงสุดเท่าไหร่
หกสิบก็มี
เอ้ยทำไมเขาอาจารย์ยังเด็กอยู่ทำไมเขากล้าให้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 แทงเข็ม
ความเชื่อ
ครับ
คนเราต้องมีความเชื่อ
ครับ
นะครับเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเขาได้สักกับเราแล้ว หน้าที่การงานเขาอาจจะปังขึ้น
ครับ
ลูกหลานให้ความเมตตาเคารพนับถือขึ้น
ครับ
คนแก่ไม่ใช่แก่แล้วก็โลกกลาใช่ไหมลูกหลานเห็นแล้วก็โอ้ไม่อยาก
ครับ
เข้าไปยุ่ง
ครับ
เขาก็มีความเชื่อว่าเอ้ยสักไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ
ครับ
นะครับสักไปแล้วให้ลูกหลานมันเมตตามันรัก
ครับ
ลูกไม่เคยส่งเงินให้เลยสักไปแล้วยังได้ลูกหลานหันมาเมตตาให้มั่งให้กินรายเดือนมั่งคนแก่
ครับ ครับ
นะครับแต่บางคนก็สักไปค้าขาย
ครับ
นั่นแหละห้าสิบ หกสิบเมียฝรั่งนี่อายุจะเจ็ดสิบแล้วยังมาสั่งสักนะ
ครับ
เมียเป็นเมียเมียฝรั่ง
ครับ
ปัจจุบันแกก็ไปอยู่ออสเตรเลียแล้วไปอยู่กับฝรั่ง
ครับ
ปีหนึ่งแกก็จะมากลับมาบ้านก็จะแวะมาเที่ยวหากัน
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับอยู่ที่แสวงหานี่มีคนมาตามสักยันต์เยอะไหม
ช่วงนี้เยอะ ช่วงนี้เยอะ
เพราะ
อาอาจจะเป็นเพราะว่าโซเชียล โซเชียลทาง Facebook ที่เราลงรูปเมื่อก่อนมันเราไม่ได้ลงรูปไม่มีรูปให้ลง
อ่า ครับ
ไม่มีกล้องที่จะสักไปแล้วถ่ายรูปถ่ายลงในสื่อโซเชียล
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเพราะว่าคนก็จะเห็นผลงานเรา
ครับ
อ่าเฮ้ยอาจารย์เขาเปลี่ยนเข็มมีแอลกอฮอล์มี อุปกรณ์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อดีขึ้น
ครับ
นะครับจากเมื่อก่อนที่เราใช้เข็มผ้า
ครับ
มันล้างยาก
ครับ
นั่นแหละเข็มผ้าเวลาล้างมันจะต้องเอากระดาษทรายเข้าไปขัดในร่อง
ครับ ครับ
บางทีก็ต้องเผาไฟแล้วก็จุ่มแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อ
ครับ
นั่นแหละถึงได้บอกว่าถ้าใคร มีกำลังทรัพย์สักหน่อยก็เลือกเป็นอุปกรณ์ที่มันดีขึ้น
ครับ
นะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์หรือไม่มีตังค์ผมก็ไม่เคยคิดตังค์นะ
ครับ
คนที่แบบไม่มีจริงๆเลยอะ
ครับ
นะมาอาบน้ำมนต์กับผมไม่มีตังค์ผมก็ไม่ได้คิดนะ
อาบน้ำมนต์เท่าไหร่
อาบน้ำมนต์ผมไม่ได้คิดตังค์
ทุกวันเนี่ยเหรอ
ครับ คุณก็เตรียมเหล้าขวดเหล้าขวดเล็กบุหรี่หนึ่งซอง เทียนขาวหนึ่งเล่มธูปห้าดอกเงินกำนวนครูสิบสองบาท
ครับ นี่อาบน้ำมนต์
ครับ ส่วนคุณจะให้ค่าน้ำค่าไฟผมแล้วแต่ เสร็จพิธีแล้วคุณจะให้ผมไม่กินไว้ใช้ค่าน้ำค่าไฟอาจารย์หนูช่วยเท่านี้หนูไม่ค่อยมีแล้วแต่
อาจารย์ทุกวันนี้เป็นเปิดสำนักสักยันต์อย่างเดียวหรือมีอาชีพอื่นด้วยอาจารย์
ผม
อ่า
ตอนนี้สักยันต์
ครับ
นะแล้วก็มีธุรกิจทำไร่ทำสวนอยู่หลังบ้านอยู่สิบกว่าไร่
ครับ
นั่นแหละทำสวนผสมไป
ครับ
ยามว่าง
ครับ
นะครับแล้วก็มีขายวัตถุมงคลของเราด้วยออนไลน์มั่งอะไรมั่งนะครับ
ครับ นี่อาจารย์ถูกเชิญไปงานสำคัญสำคัญหลายเที่ยวไหม
ก็เชิญไปส่วนใหญ่จะเป็นงานบวงสรวง
ครับ
นั่นแหละ
อาจารย์ตั้งศาลพระภูมิด้วยไหม
ตั้ง ตั้งศาลพระภูมิถอนศาล
ครับ
นะเปิดห้างร้าน
ครับ
ทุกอย่างเจิมป้าย
ครับ
สารพัดเรื่อง ถ้ารับปรึกษาก็ตั้งแต่ดูดวงตรวจดวง
ครับ
ศูนย์บรรเทา ความทุกข์
ครับ
คุณมีความทุกข์เข้ามาหาผมจบ
ครับ
จบ
วันหยุดของอาจารย์วันไหน
วันหยุดสมัยก่อนหยุดวันพระ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีวันหยุด เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยก็ไม่ได้ไป ถือศีลกินเจที่วัด
ครับ
เราก็เปิด ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยวันพระก็จะต้อง ไปวัดทีครึ่งวันแล้ว นะ ไปทำบุญใส่บาตรที่วัดถือศีลต่อกันครึ่งวันสวดมนต์ครึ่งวันก็วันนั้นก็คือหยุดทั้งวันเลย
ครับ
พอปัจจุบันเนี่ยโควิดมาก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยที่จะได้ไปอยู่วัดกัน
ครับ
ก็เปิดทุกวัน นั่นแหละใครมาก็ต้องนัดก่อนเพราะบางทีถ้าลูกศิษย์คาอยู่เนี่ยจะไม่ค่อยรับคิว ไม่อยากให้มานั่งรอกันผมเป็นคนขี้เกรงใจ
คือ ควรต้องควรนัดมาก่อน
นัดมาก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
ดุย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 มานี้อาจจะต้องรอ
ไม่เอา ต้องรอถ้าว่างก็ทำให้
ครับ
ถ้าไม่ว่างก็ แล้วมันก็จะเสียความรู้สึกของคนที่มาเราเองก็เสียความรู้สึกที่ไม่ได้ช่วยเขา
ครับ ครับ
นั่นแหละ แต่นัดก็ไม่เคยเก็บค่าคิว ไม่มีมัดจำคิว
อ่า
ไม่ต้องเสียเงินมัดจำคิว
ครับ
แต่ขอให้คุณตรงเวลา
ครับ
นั่นแหละเพราะว่าผมก็นัดคนนี้เก้าโมงเช้าผมก็เผื่อให้คุณสองชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องไปนัดคนอื่นเขาเที่ยง
ครับ
ถ้าคุณมาเที่ยงก็มามาจ๊ะกันก็กลายเป็นว่าผมก็ไปเสียคำพูดกับคนที่ผมนัดเขาไว้เที่ยงใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่นัดเวลาผมแล้วก็ให้ตรงเวลาหน่อย
ให้ตรงเวลาหน่อยได้สักให้เสร็จ
นั่นแหละ ใช่เพราะผมจะเผื่อผมจะถามก่อนคุณมาทำอะไร
ครับ
มาดูดวงอ่ะผมก็จะให้ครึ่งชั่วโมง
ครับ
นั่นแหละเผื่อถามนู่นถามนี่กัน
ครับ
ถ้ามีอาบน้ำมนต์ก็เผื่อให้อีกสิบกว่านาที
อาบน้ำมนต์อีกสิบกว่านาที
นั่นแหละเพราะเราต้องทำน้ำมนต์ก่อนแล้วถึงจะไปอาบ
อาจารย์ทำทำน้ำมนต์กี่นาที
ทำน้ำมนต์ก็ประมาณห้าหกนาที
แล้วค่อยไปอาบ
แล้วถึงจะเอาน้ำมนต์ไปอาบ
เฮ้ยไม่ได้เตรียมเหล้าขาวมานะ
ที่นี่ก็มี
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าคนที่ไม่ได้คนไม่ได้เตรียมมา
<laughs> อ่ะ ถ้าอาบน้ำมนต์คนไม่ได้เตรียมมา
อ่า ถ้าคนที่ไม่ได้เตรียมมาที่สำนักก็มีของแม่เขาเตรียมไว้ขายให้
เป็นของแม่เตรียมไว้ขายให้
อ่าเพราะผมจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็เงินค่าครูสิบสองบาทเนี่ยนะ
ครับ
ทุกปีผมจะเรียกโรงเรียนแถวแถวบ้านห้าโรงเรียน
อ่า
มาเอาไป
มาหารไป
เนี่ยเนี่ยปีนึงได้เท่าไหร่เนี่ยสิบสองบาทเนี่ย นะอันนี้ตั้งแต่เมษาเนี่ยก็ครึ่งกระบุงแล้วเนี่ย
อ่า ก็จะใส่เป็นค่าครูไว้
ใส่ไว้เนี่ยสิบสองบาทบางคนเขาแบงค์ยี่สิบบางคนแบงค์ร้อยคือค่าครู
ครับ
ใส่ไว้ในนี้แล้วพอถึงปี
ครับ
อ่าห้าโรงเรียนแถวๆนี้มาเอาไปแล้วก็น้องสาวผมเป็นรองผออยู่ที่ชัยนาทด้วยสัพยา
ครับ ครับ
โรงเรียนนั้นก็สนับสนุนกันทุกปี
นี่คือเงินค่าครู
ค่าครู
อาจารย์จะเอาเงินที่คนมาให้ใช้ได้ต่อเมื่อเป็น
นู่นกระบงโน้นคือถังนู้น
อันนั้นคือใช้ได้
ถ้าคุณใส่ถังนู้นผมจะหยิบไปใช้ได้
อ่า
แต่ถ้าคุณมาใส่ในนี้สิบสองบาทยี่สิบบาทร้อยบาท ผมไม่เคยไปหยิบไปใช้เลย
อาจารย์ถ้าใช้แล้วเป็นไงหรือ
มันก็ธรณีสารผมดิต้องธรณีผมดิ
อ๋อ
ผมก็ทำมาหากินไม่ขึ้นไปทำแล้วใครจะมานับ
อ๋ออาจารย์ก็มีสิทธิ์โดนต้องธรณีศาลเหมือนกัน
ใช่
เอาเงินค่าครูไปใช้
ใช่ ค่าครูโบราณเนี่ยเขาหกสลึงหกบาทสิบสองบาทแต่เราก็ยังคงไว้ที่สิบสองบาท
ครับ ครับ
อ่าเนี่ย เนี่ยคือทำบุญเท่านั้น
ครับ
เมื่อก่อนก็ไปวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ
ไปทีก็เต็มคันรถลูกศิษย์ลูกหารวมกันเสริมไปนอกจากค่าครู
ครับ ครับ
นะก็รวมกระดาษทิชชู่ชำระแพมเพิร์สผ้าอนามัยไป
ครับ
ถึงปีก็เอาไป
อาจารย์เล่าเล่ามามากินได้ไหม
ลาให้กินที่นี่ เอากลับไปลดความตายโหงตายห่ามีเยอะแยะ
เฮ้ยถ้าเล่าละเล่าละลาเล่าอาจารย์ไปเนี่ยต้องกินที่นี่ให้หมด
ต้องกินที่นี่ใครไปใครมากินเพื่อเป็นยา
อ่า
นั่นแหละก็เหมือนกับของครูอ่ะ
ครับ
เหมือนเราไหว้ครูเสร็จแล้วก็เฮ้ยไข่ต้มหน่อยหนึ่งก็ฉีกแบ่งกันเป็นเป็นมงคล
อ่า ครับ ต้องกินที่นี่
ต้องกินที่นี่แต่ไม่ให้เอากลับบ้าน
ครับ
เมื่อก่อนนะผมใส่โดไอโหลยาดองไว้ใหญ่ๆเลยนั่นแหละพอใครไปใครมาก็อาบน้ำมนต์ก็เหล้าขวดเหล้าขวด
ครับ ครับ
นะแล้วก็เทใส่โหลรวมรวมรวมแล้วก็เอา ไอ้ว่านบอระเพ็ดมั่งใส่เข้าไปให้มันผสมให้เป็นยา
ครับอาจารย์มีลูกมีเมียไหม
มี แต่
เป็นจอมขมังเวทมีลูกมีเมียได้
มีได้ดิมีไม่ได้มหาเสน่ห์เราก็ไม่ได้ผลนะสิใช่ไหมล่ะ
<laughs>
เราสายนี้มหานิยมมหาเสน่ห์เราต้องมี
ครับ อาจารย์ผีเข้าไล่ได้ไหม
อะไรนะ
ผีเข้าไล่คนออกได้ได้ไหม
ได้ ผีเข้าก็มีมานะผีเข้าโดนของคุณคนคุณคนคุณใส่เนี่ยมาเหอะนะคุณคนก็หมายถึงว่าไปทำตัวไม่ดีในหมู่บ้านให้เขาทราบเขาแช่งเขาด่า
ครับ โดนของ ครับ ครับ
มันก็เกิดอาเพศอยู่กับตัวนะ
อาจารย์คำสาปแช่งนี้ คนโดนนี้ซวยเหมือนกัน
ซวยสิ ไม่ซวยได้ไงเขาด่าเขาแช่งทุกวัน
ครับ
ใช่ไหมล่ะโดนเขาด่าเขาแช่งวัยรุ่นเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เป็นไงคว่ำ เขาด่าแป๊บเดียวเออไปตายที่ไหนก็ไปเฮ้ยแป๊บเดียวรถคว่ำแล้ว
ถ้าไอ้คนที่แช่งเป็นปากพะล่วงโดยตายเลย
ใช่ และอย่างคนถือศีลกินเจอ่ะ
อ่า
ความศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมอย่างพ่อแม่อย่าไปด่าลูก
ครับ
ใช่ไหมล่ะโบราณเขาก็ว่าไปแล้ว
พ่อแม่อย่าไปด่าลูก
ใช่ปากพ่อแม่มันศักดิ์สิทธิ์นะไปว่าลูกด่าลูกเดี๋ยวเกิดอาเพศ
ครับ
ใช่ไหมว่าลูกด่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นกลายเป็น เรื่องจริงขึ้นมาแล้วตัวเองก็ต้องมารับผลกรรมที่
ครับ
ว่าลูกไว้ด่าลูกไว้
ครับผม อาจารย์สำนักอาจารย์เปิดกี่โมงยันกี่โมงครับ
เปิดเก้าโมงเช้า
ครับ
ถ้ามีแขกต่อเนื่องก็ยันสองทุ่ม
ครับ
แต่ถ้าไม่มีแขกก็ห้าหกโมงก็ปิดแล้ว
วันไหว้ครูของอาจารย์วันไหนส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะไหว้เดือนเมษา
ปลายเดือนหรือกลางเดือน
กลางกลางเดือนช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นั่นแหละ
หลังสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์เลย
ทีนี้ก็จะมีขยับเขยื้อนบ้างนิดหน่อย
ครับ
แล้วแต่โอกาสบางทีเราไปนอก
ครับ
เราไม่ได้อยู่
ครับ
ก็ต้องเลื่อน
ไปนอกสักยันต์เหรอ
ใช่สักยันต์ก็มี
ประเทศอาจารย์ส่วนใหญ่ไปประเทศไหน
ไต้หวันก็ไปมาเลปีนังก็ไป
ครับ ครับ
ไปหลายประเทศ
ไปหลายประเทศ
หลังๆเนี่ยก็จะไปตั้งแต่โควิดก็หยุด
ครับ
ตั้งแต่โควิดก็หยุดมาสองสามปีแล้ว
อาจารย์คนเมืองนอกสักแพงกว่าคนไทยไหม
สักแพงกว่า เมืองนอกมาต้องชาร์จ
เพราะอะไร
เขาก็ต้องเอานำเงินเข้ามาเลยเศรษฐกิจช่วยรัฐบาลหน่อย
ครับ
ใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องมาเที่ยวมาเมืองไทย
ไอ้อย่างอย่างคนไทยร้อยสี่ร้อยเก้าเก้าเนี่ยเมืองนอกเท่าไหร่
เมืองนอกสามพันเปิดไปเลย สามพันห้าพัน
สามพันห้าพันไปเลย
อ่าลงนะหมื่นหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละ เปิดเปิดไปเลยเขาจะได้รู้ว่าของจริง ถ้าเมืองนอกมาเขาไปซื้อกระเป๋าใบเท่าไหร่ใช่ไหมไปซื้อกระเป๋าใบห้าร้อย
ครับ อ่า
กลับมาลงนะห้าร้อยเนี่ยไปถึงก็โยนทิ้งแล้วกระเป๋าใช่ไหมล่ะเขาก็ใช้แป๊บเดียวเขาก็เบื่อ
ครับ ครับ
อ่าของทุกอย่างมันต้องมีคุณค่า
ถ้าแพงหน่อยมีราคามีคุณค่าเลย
ใช่ นั่นแหละ คนไทยก็เหมือนกัน
ครับ
คนไทยก็จะมีนิยมแบบของแพงก็มี
อ่า
อ่าสำนักไหนแพงเราไป
อ่า
สำนักไหนถูกเราไม่ไปก็มีหลากหลายประเภทเราก็ดูเอา
อ่า
คนไม่มีเราก็ปล่อย
ครับ
ไม่มีเราก็ช่วย
ครับ
อ่าคนมีเราก็เรียกได้
ครับ
อ่าคนมีหน่อยก็แล้วแต่บางทีเราไม่เรียกเขาก็ให้เอง
ครับ
นั่นแหละก็มี อย่างอาบน้ำมนต์เนี่ยเขามาไกลๆกันมาจากนครสวรรค์มาจากลพบุรี
ครับ
ลำพูนยังมา
ครับ
ลำพูนก็มาลงนะมาอาบน้ำมนต์
ครับ
เราก็ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกร้องเขาก็ให้เอง
ครับ
นั่นแหละเขาก็ให้ตามกำลังศรัทธาเขา
ครับ
เขาไปได้ดิบได้ดีเขาก็กลับมาใหม่
ครับ
นั่นแหละ
อาจารย์คนแถวนี้มาสักยันต์กับอาจารย์เยอะไหม
แถวนี้ก็มีนะมีมี
ครับ
ก็จะมีเป็นวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นที่เขามีไลน์มาแล้วไงเราก็เติมให้
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นเด็กเยาวชนอยู่อ่ะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแทงให้
สำนักที่ครูบอลอยู่ตรงไหน
คูบอนอยู่ซอยยี่สิบเจ็ดถนนคูบอนนะรามอินทรากมแปด
ครับ ครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ครับ
ลอดใต้สะพานเข้าไปเป็นถนนคูบอน
ครับ
ซอยยี่สิบเจ็ด ก็เลี้ยวเข้าไปปุ๊บแยกสี่สิบแปด
ชื่อชื่อสำนักเลย
อ่าสำมีสำนักสักยันต์อาจารย์เอสมหานิยมสำนักสองอยู่ที่นั่น
เป็นเป็นเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์
เป็นบ้านเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
เป็นบ้านแต่เป็นบ้านบ้านแฝดนั่นแหละ
ครับผม
อ่าบ้านแฝดเขาเรียกอะไรอะทาวน์โฮม
ทาวน์โฮม
อ่าทาวน์โฮมทาวน์โฮมสองชั้น
ครับ
นั่นแหละ
ถ้าไม่สะดวกที่แสวงหาเข้าไปที่นั่น
ใช่ส่วนใหญ่คนกรุงเทพคนกรุงเทพคนปทุมจะนัดเจอผมที่นู่น
ครับ
นั่นแหละ ก็จะนัดเจอกันแต่ว่าเราไม่ได้เข้าทุกอาทิตย์
ครับ
เราจะเข้าอาทิตย์เว้นอาทิตย์
ต้องโทรต้องโทรถาม
ต้องโทรถาม
ครับ
นั่นแหละส่วนใหญ่เขาก็จะเช็คมาทางแฟนเพจ เฟซบุ๊กเรานั่นแหละ
ครับ ครับ
ก็มาถามว่าอาจารย์เข้าวันไหน
ครับ
แต่ถ้าเราจะเข้าเราก็จะประกาศไว้ล่วงหน้า
ครับ
นั่นแหละจะไม่ค่อยคลาดเคลื่อนหรอก
นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้เราก็จะหยุดเพราะว่าเดี๋ยววันที่สองเนี่ย ผมจะต้องไปบวงสรวงกับอาจารย์แอร์
ครับ
นะอาจารย์แอร์ที่เชียงใหม่วันที่สองถึงวันที่ห้า
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่เจ็ดที่แปดก็จะมีงานพิธีลอยกระทงให้กับลูกศิษย์ชาวจีน
ที่ไหน
ที่นี่แหละครับที่บ้าน จัด
ลอยกระทงอะไร
จัดพิธีลอยกระทงไงประเพณีลอยเคราะห์ลอยโศก
ออนไลน์
ไม่ออนไลน์ทำพิทำกระทงเลย
อ่า
ทำกระทงกระทงเหมือนที่เราไปลอยกันนี่แหละแต่ก็จะมีพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ให้
ครับ ครับ
นั่นแหละเสร็จแล้วก็จะไปลอยริมแม่น้ำ
ครับ
ให้ลูกศิษย์ ปีที่แล้วก็ลอยให้กับไต้หวัน
ครับ
ปีนี้คนจีนเขาขอ
ครับ
นั่นแหละก็คือไม่ได้รวมกันก็แยกแยกให้
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์คนไทยก็เอามาร่วมด้วยก็มี
ครับผม
นะครับบางคนเขาไม่สะดวกเอ้าก็ส่งรายชื่อมาอาจารย์ก็ปริ้นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงกระทงให้เข้าพิธี
ครับ ครับ
สวดเหมือนกัน
อันนี้มันมันได้ผลเหมือนกันกับไม่คนไม่มาไหมอาจารย์
ได้ผลเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกับการจุดเทียนนะครับจุดจุดเทียนสะเดาะเคราะห์จุดเทียนพระราหู
ครับ ครับ
เอาชื่อวันเดือนปีเกิดมาม้วนทำเป็นไส้เทียนแล้วก็ไปจุดเทียนสวด
ครับ ครับ
นั่นแหละเหมือนกันสะเดาะเคราะห์เหมือนกัน
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมานะครับ แล้วก็วันที่สิบวันที่สิบพฤศจิกาอาจารย์ก็จะไปไต้หวัน
นี่นะ
อีกประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละ
ไปไต้หวัน
ครับ
ไปที่กี่วันกี่วัน
ไปประมาณสองอาทิตย์ประมาณนี้แหละก็สำนักก็จะปิดเดือนธันวาเดือนพฤศจิกาในครึ่งเดือนแหละปิด
ปิด
ครับ
ไอ้ที่ที่ไปไปดูดูนะครับ ต้องตามเฟซเฟซอาจารย์เองนะครับ
นั่นแหละใคร ใครจะมาทำพิธีกรรมต่างๆ
เฟซ ครับ
ก็กลางเดือนไปแล้ว
ครับ
นั่นแหละหลังวันที่ยี่สิบพฤศจิกาไปแล้วค่อยติดต่อมา
ครับผม นี่นะครับ ติดตามในแฟนเพจอาจารย์เอส
มหานิยม
อาจารย์เอสมหานิยมเลย
ในเพจ Facebook เนี่ยสักยันต์อ่างทอง
ครับ
อาจารย์เอสมหานิยม
ครับ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวอาจารย์เอสมหานิยม
ครับ อันนี้อาจารย์เล่นเองหรือลูกศิษย์เล่น
ผมเล่นเอง
ครับติดต่อคุยกับอาจารย์ตรงๆเลยนะครับ
นั่นแหละผมเล่นเองนะครับ บางทีมีงานตอบช้าหน่อยก็อย่าว่ากัน
ครับผม
นั่นแหละ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม